คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คนไทยมักใช้ผิดมาถึงเรื่องตัว M แล้วนะครับ มาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ตัว M นะฮะ อ่ะ โอเค ไม่เสียเวลา ขึ้นมาเลยครับคำแรก เป็นไงครับ คุ้นไหมฮะ รู้สึกมันอ่านง่ายเลยนะ เราอ่านกันว่าอะไรครับคำนี้ โอเค ตามผมบ้าง ออกเสียงให้ถูกต้องนะฮะ ต้องออกเสียงว่า magic magic เป็นสระแอเห็นไหมฮะ magic ไม่ใช่ magic นะฮะ คนไทยพูดว่า magic นะ นึกถึงปากกาชนิดหนึ่งนะ จริงๆมันคือ magic marker นะ นั่นแหละ แต่เอาความหมายก่อนก็คือ magic มันก็หมายถึงเวทมนต์ หรือมายากลนะครับ magic โอเคนะคำต่อไปครับ คุ้นๆไหมฮะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน <coughs> อ่านว่าอะไรครับนี้ ที่ถูกต้องต้องออกเสียงว่า malaria malaria stress ที่เสียงกลางนะ malaria สระเอนะ สระกลางเนี่ย คนไทยอ่านมาลาเรีย มาลาเรียเลยอะนะ มันต้องเป็น malaria <coughs> จริงๆ นึกถึงประเทศมาเลเซียคล้ายๆกันนะ malaria นะฮะ โรคมาลาเรียนั่นเองนะ ปัจจุบันก็จะไม่ค่อยมีละ อ่ะคำต่อไปเลยฮะคำนี้ยาวหน่อยพิเศษนิดนึงเน้นที่คำที่สามคำนี้ยากนะฮะ คุณไหมครับ เราเรียกคำนี้ว่าอะไร โอเค ที่ถูกต้องนะฮะต้องออกเสียงว่า mayonnaise mayonnaise สังเกตพยางค์กลางจะเกือบหายไปเลยนะฮะ รวบกับพยางค์แรกไปเป็น mayonnaise นะ เพราะคนไทยอ่านว่ามายองเนส มายองเนสเลยนะ ยองยองเลยนะ ที่ถูกต้องเป็น mayonnaise mayonnaise นะครับ เอาไปฝึกใช้ออกเสียงดูนะครับ มาคำสุดท้ายเลย <laughs> คุ้นๆไหมฮะคำนี้จริงๆก็คุ้นๆกันอยู่นะ แต่เราจะเห็นเป็นคำที่เป็นกริยามากกว่า แต่อันนี้คือคำนาม ออกเสียงให้ถูกต้องก็คือ marriage marriage ไม่ใช่ marriage นะฮะ ไม่ใช่ marriage ไม่ใช่นะ เป็น marriage เสียงเป็นสระอี marriage การแต่งงาน ถ้าเป็นคำกริยาคือ marry ใช่ไหม marry แต่นี่คือ marriage ก็เติมคำว่าการเข้าไปเป็นคำนามซะ อ่ะโอเค ก็ตามนี้ มาตามหน้าที่นะครับ ถึงตัว M แล้ว เจอกันคราวหน้าตัว N ต่อนะครับ